ไม่มันคือเรื่องจริงไง
คุณขอโทษจริงๆพี่ใจเย็นๆ
เฮ้ยเย็นเหี้ยอะไรเอาอี
ก็พี่บอกพี่จะไม่โกรธหนูอ่ะ
กูไม่เคยพูดว่ากูไม่โกรธ แล้วถ้าแม่งทำอย่างเงี้ยใครจะเป็นใครจะไม่โกรธ
พี่แต่หนูเมานะ
ถ้ามันเป็นจริงๆนะมึงลงจากรถกูไปเลย
หนู
มึงลงไปเลย
แต่หนูไม่มีสติ
ไม่มีสติเหี้ยอะไรมึงลงไปเลย มึงลงไปเดี๋ยวนี้เลย มึงไม่นึกถึงใจกูมั่งเลยไงว่ากูจะเจ็บแค่ไหนอะ
หนูก็แค่เมาหนูไม่มีสติอะ
เมาเหี้ยอะไรแล้วมึงทำกับกูอย่างเงี้ยนะ มึงคิดถึงกูมั่งดิ
พี่ใจเย็นๆ
เย็นเหี้ยอะไรวะ มึงให้กูเย็นเหี้ยอะไร ถ้ามึงไม่ลงกูลงเองมึงจะเอายังไง มึงทำกูอย่างนี้เหรอ มึงรู้ไหมว่ากูรู้สึกยังไงอะ
หนูขอโทษพี่เนท
มึงรู้ไหม
หนูขอโทษ
มึงรู้ไหม
หนูขอโทษ
กูอยากให้แย่งมึงมากเลย มึงลงไปไป
พี่พี่พูดดีๆ
มึงลงเถอะมึงลงไปเถอะ มึงทำอะไรไม่ได้นึกถึงใจกูมั่งเลยใช่ไหม